เจริญพรคนสวย ว่ามันลืมแล้วไหม
บ่ลืมค่ะ
บอก
บ่
อ่ะ
ครับนมัสการครับอาจารย์
เบอร์เขาไปซับนะ ให้พื้นน้ำแน่
<laughs> หายอยู่กับปู่
จำได้ปะใช่ล่ะเจ้าของ
จำได้ครับจำได้ครับ
บอกว่าเลย
ที่ไฟไหม้ป้ายนะครับผม
ผู้ใดเป็นผู้ถาม
ผมนี่แหละครับ
ไฟไหม้ป้าย
ป้ายอะไร
จำได้ปะ
อ้าวไหม้ฮอดกุฏิพุ่นน่ะปู่
บอกว่ากันนั่นละจำได้ปะ
ค่ะ
จำได้อยู่ครับปู่แต่ว่าเราไม่ได้ลงให้ FC จำได้ปู่บอกว่า85อันป้ายที่ว่าโดนไฟไหม้ไปก็เลยบอกว่าไม่เอา
2558 บัดนี้ข่อยก็นอนกอดเลข58อยู่นั่นแต่ข่อยยัง
อืม
ลุกบ่ได้ นอนกอดอยู่หั่น ป้ายแดงจึ้งครึ่งอ่ะนะข่อยยังบอกอยู่ เอาสามเอาสอง
มื้อนี้บ่ปู่
สามครับ ทั้งสามทั้งสองครับอาจารย์
สามตัวบนสองตัวล่างเลย
เอาทั้งสามทั้งสองเลยปู่เอาคุ้ม
ค่ะ
ครับ
เลยค่ะ
เอาเลขพี่บอกที
เลขผีบอก
พี่บอกแบบใดปู่
เป็นยังไงครับเลขผีบอก
อีผู้เก่านั่น
โอ้ผีพายครับปู่
จำได้ปะ ตัวว่าไปออกเลขเล่า
ครับ
ก่อนไฟไหม้น่ะบ่ค่ะ ผู้เดียวกันบ่ที่หาเรียก
แม่นหลังจากไฟใหม่นั่นละ
โอ้
แกตายแล้วดิตายอีไปสอบถามมาแล้วตายหงพร้อม
อืม
บ่
ตายอยู่หน้าวัดนี่
เพิ่นมาห้องแบบใดปู่มื้อนั้น
แกมาอีกมือขึ้น
มาอีก
ที่ว่านั่งรถขนศพมาเหรอครับ
นั่นละ
อืม
นั่งรถขนศพแบบใดเนาะปู่บัดนี้
เจ้าจะเห็นบ่
บ่ค่ะบ่อยากเห็น
อยากเห็นค่ะอยากเห็น
อยากเห็นเลขแต่ตัวเลขค่ะ
อยากเห็นแล้วอาจารย์เลย
ไม่อยากเห็นผีครับอยากเห็นแต่ตัวเลข
แล้วข่อยก็ยังไม่อยากเห็นเนาะ ขอว่าเวลาขอว่านั่นขอกันห้วย ดิ กระจวน เตียงเรียนอยู่แล้วล่ะตอนพาเรียนอยู่แล้วล่ะ แกมาบอกกันตัวเก่านั่นล่ะอันเก่า สายน้ำคลองเก่าเด้อพระอาจารย์ สายน้ำคลองเก่าครับพระอาจารย์ แกมาบอกเมื่อคืน
อืม
คอยสิโทรหา
ห้องเก่า
โยมโอปอ เมื่อวานนี่
ครับ
คอยคิดดูว่ากันเอามือนี้วันพระเขาไม่อยากรบกวนอาจจะมูเจ้าไปทำบุญทางอื่นทางใดน่ะนะ แต่ว่าหลังวันพระคอยสิโทรหาเราอยู่ เพราะเขาจำได้ว่าคอยได้เล่าแหละเป็นผู้ถามคอยว่าเลขป้ายนากุฏิพระอาจารย์เลขตัวไหน ก็นั่งบอกกันอยู่เฮ็ดโทรศัพท์อยู่เสร็จเขาบอก2558ป้ายแดงๆนั่นน่ะ
อืมออกไปที่ว่าไฟไหม้ที่กุฏิเลยบ่ค่ะ
หน้ากุฏินั่นน่ะเจ้าก็ยังไปถามอยู่
ค่ะอันทวนอีกรอบก็ได้ปู่อันเป็นหยังไฟจังไหม้ค่ะมื้อนั้น ไฟคือได้ไหม้กุฏิ
ข่อยทำวัดแล้วมันฮ้อน
เออ
มันนี่ข่อยเลยถอดอังสะไว้ข่อยเลยลงมาว่าสิไปสรงน้ำ ไปจุดเทียนไว้ บัดนี้ก็เลยมาเผาขยะแล้วก็เลยไปสูบน้ำใส่ต้นมะพร้าวน้ำหอม โอ้ยเบียไฟจนออกหน้าต่างเดียว จังใหม่
อืม
จังเห็นจังหมาเฮา เอาฟังเด้อ สายน้ำคลองเก่า สายน้ำคลองเก่า บ่แม่นเลขบ่แม่นเลขตัวเก่าดิ สายน้ำคลองเก่าคือเลขตัวที่แกบอกกันนะที่แกมาบอกกันนะ พระอาจารย์ พระอาจารย์พระอาจารย์ครับ ผมได้ซีมาตัวเดียว
สี่อีกแล้ว
หาใส่ให้ผมอีกแน่2ตัว นั่นนะ แกก็มาบอกคำเก่าคำเดิมมาขึ้นแต่แกว่าเทียเดียวเท่านี้
อืม
แกมาเมื่อคืนนี่ มาที่เขาในเขต เป็น เรื่องยำราตรียำราตรีก็คือเขาได้เขตมือนี่วันพระบ่เป็นเขตวันโกนเป็นเขตวันพระ เป็นเขตวันพระแล้วไปสอบถามมาแล้วไปถามมาแล้วเมื่อเช้าเพิ่นผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นก็มาทำบุญอยู่นี่ บอกกดน้ำไปให้แกนำเด้อ แกตายแต่หงอยู่หน้าวัดนี่ขี่รถตำไทย รถ10 ล้อมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ตำไทยรถ10 ล้อตายอีหลีข้อยก็ว่ามันห่วย ว่ามัน ข้อยก็คือเชื่อบ่ได้ เบื่อบ่ได้หยังบ่ได้หยังนะคันดอกว่ามันคนอีหลีคือมันผีคือมันบ่ได้ฝันบ่ได้หยังนี่ นะ เป็นผีขี่รถเข็นศพนั่นนะมาบอก ก็อยากได้อานิสงส์ผลบุญอิหยังบ่ฮู้ จะให้มันญาติโยมผู้ใดมีอานิสงส์ อาจจะมันไปปังของแกเหล็กของแกนั่นน่ะเฮ็ดบุญไปให้แกเนี่ย ไปให้ผู้เพิ่นมาบอกตัวดีอยู่หน้าวัดบนภูนี่ว่าซั่นน่ะกรวดน้ำไปให้เพิ่นแน่ นั่นล่ะ ตัวเก่านั่นล่ะ
ตัวใดคะปู่
ใช่ล่ะ
กระดาษนั่น
กระดาษ
จดเอาเจ้า เอาปากกาแดงนั่นจด442 42นั่นล่ะแล้วก็142 นั่นแหละมีสำนัน
ตัวเดิม
มาหลายโตเนาะค่ะ
อืมผู้เก่ามาบอกตัวเก่า
เมียน
นั่งรถขนศพเหมือนเดิม
ขี่รถขนศพคือเก่าแต่เมื่อคืนบ่แม่นสีแดง
อ่า
บ่แม่นรถ ขนศพสีแดงเมื่อคืนนี่
ครับ
เป็นคือจังรถจักรยาน คือมอเตอร์ไซค์แกน
อืม
คันที่แกที่ตามท้ายรถ10 ล้อเนี่ย
ครับ
เป็นดอกสีเขียว
ผีนั่งรถขนศพ
ส่งท้ายปี นั่นนะส่งท้ายปี ถ้าเป็นเขาเป็นได้ก็ อุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ไว้ส่วนน้ำนั่นล่ะ
อาจารย์เน้นตัวไหนคะ
ฮะ
เน้นตัวไหนคะ
ผมเน้น3ตัวเลย ตัวผมเน้น
442 142
442 กับ142
โอ้ตั้งสองคู่
อ๋อ เน้นทั้ง ตัดออกมาเด่นบ่ค่ะ
ฮะ
ตัดบ่ ตัดบ่ค่ะอาจารย์ตัดสองตัวบ่
ตัดสองตัว จับสองตัว
เอาจับใส่เอา2ตัวนั่น
ถ้าจับออกมาค่ะอาจารย์สิเน้นให้ตัวใดค่ะจับออกแล้ว
จับบอกแล้วผมเน้น42คือเขา
42คือเก่า
ครับ นั่นล่ะ
ว่าตัวเด่นคือ442เนาะ
ครับ
44นำบ่ค่ะอาจารย์
44มันอายุข่อย
โอ้
นั่นคือใจพระอาจารย์ละ
เป็นอายุ
44มันอายุข่อยบาดนี้
เนาะ
ยิ้มออกเลยเบิกทรัพย์
44
ลูกสาวอยู่ที่
ร้านค่ะ นั่นลูกไส้ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ทุมันด่าเมียอะไรตัวนี้ หำกับปีเด้
48
18 46 47 48รุ่น นางอย่างเงี้ย
อ๋อ เกิดรุ่นมันมาค่ะ
รุ่นตัวเจ้าก็ซ้ำข่อยเนาะ สี่ยังปีนี้44ดิ
ค่ะ
แม่นบ่
ปีนาฟังซีซีซีค่ะ
ผมคือสิปีหน้า
อ๋อมันมาได้เปลี่ยนพศเลยค่ะ
เว้ยโอ้เจ้าเกิดคนละเดือนกับข่อย วางได้บัดนี้เอานี่ละให้แล้วเนี่ยให้แล้ว
มีเลขที่บอกมันมาค่ะอาจารย์
แม่นนี่ละให้แล้วให้แล้วยงพอ
ครับ
เลขที่บอก
อืมนะครับ
เบิ่งมือ
เน้นชัดเลยพี่น้อง
สี่ ใช้ตัวใดของค่ะอาจารย์
อืม
อ๋อ ฮะ
442 42 44
42 คนสี่คนห้าบอกว่าเบิ่งคนนี้ ที่ไปบอก
งวดบางหนึ่งก็โอ้ยหาแปด
ไม่เห็นไก่
มันได้เลยเนาะ
ได้แล้วครับ
ฮะ
อาจารย์บอกว่าไม่แล้วเนาะ
โอ้ย พระหน้าใช่ไหม พระหน้าใช่
มองหาเนี่ย
โอเค แต่ว่า มันมาเขาจะเด็กหัวสิลงมาจากกาฬสินธุ์
โอ้
ตัวนั้นแหละตัวนั้นเลย
นั่งเอาเลขมาเนี่ยมาวันนี้เหรอครับ
มาแล้วโทรมาเมื่อคืนนี่ มาจะมาพักนั่ง
มาเอาเลขครับ
บอกว่าให้มาก่อนปีใหม่เด้อ โทรมาเมื่อคืนให้ลูกมา